ส่วนเรื่องที่ 4 ที่จะได้จากบทนี้คือสิ่งที่เรียกว่า ประสิทธิภาพ isentropic นะครับ isentropic efficiency นะครับ นอกเรื่องนิดนึงนะคำนี้ ถ้าคนไทยอ่านกันเราจะอ่านว่า efficiency ใช่ป่ะ ใช่ไหม แต่ว่าเราอ่านผิดทั้งประเทศนะครับคือคำนี้ต้องอ่านว่า efficiency นะครับ stress พยางค์สองนะแล้วตัวแรกออกเสียงเป็น e นะไม่ใช่ f ด้วยนะ เวลาคุณไปฟังฝรั่งพูดเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าอ๋อเขากำลังพูดคำที่เราเรียกว่า efficiency เนาะ แต่ว่าฝรั่งออกเสียงจริงก็ efficiency นะครับ ประสิทธิภาพ isentropic คืออะไรนะครับ นึกภาพ คือมันจะใช้กับเครื่องจักรที่กระบวนการทางอุดมคติของมันน่ะเป็น reversible adiabatic process อะ ตอนที่เราจับเรื่องคาโนอ่ะ เครื่องจักรอะไรบ้างที่เป็น reversible adiabatic ถ้าเป็นเครื่องยนต์ความร้อนก็คือ turbine กับปั๊ม ถ้าเป็นเครื่องทำความเย็นก็คือคอมเพรสเซอร์กับ turbine อันนี้คือพูดถึงคาโนนะครับ ถ้าเป็นคาโนนะ เครื่องจักรที่ทำงาน กระบวนการทางอุดมคติของเครื่องจักรเป็น reversible adiabatic เนี่ย ถ้าเป็นเครื่องยนต์ความร้อนก็จะเป็น turbine กับปั๊มนะครับ ส่วนเครื่องทำความเย็นก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์กับ turbine เห็นไหม เครื่องจักรพวกนี้กระบวนการทางอุดมคติของมันคือ reversible adiabatic ซึ่งเราพิสูจน์แล้วว่า reversible adiabatic ก็คือ isentropic process คือกระบวนการที่ entropy มันคงที่นะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาก็คือ nozzle หรือว่าหัวฉีด ตัวนี้ กระบวนการทางอุดมคติของมันก็เป็น isentropic process เหมือนกันนะครับ นิยามของ isentropic efficiency ก็คือว่า ประสิทธิภาพของเครื่องจักรคืองานที่เครื่องจักร เอาพูดถึง turbine ก่อนแล้วกัน คืองานที่เครื่องจักรให้ออกมาจริงเทียบกับงาน ที่เครื่องจักรจะให้ออกมาถ้ามันเป็น isentropic process ฟังรู้เรื่องไหม งานของกระบวนการจริงเทียบกับงานของกระบวนการ อุดมคติ ฟังรู้เรื่องไหม ถ้าเป็น turbine มันก็ให้งานออกมาค่าหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้ามันทำงานเป็นอุดมคติมันควรจะให้งานออกมามากกว่านี้ใช่ไหม นึกออกไหมก็ตรงไปตรงมาก็เอางานสองตัวนี้เทียบกันแล้วก็เรียกมันว่าประสิทธิภาพ isentropic โอเคไหม เนี่ยนิยามถ้าผมจะเขียนผมเขียนอย่างเงี้ย ประสิทธิภาพ isentropic คืออะไรคือการเทียบระหว่างงานจริงกับงานอุดมคตินะครับงานจริงก็คืองานที่ได้มาจาก actual process คือออกมาจากกระบวนการจริงคือเครื่องจักรจริง กับงานที่เกี่ยวข้องกับ เครื่องจักรถ้ามันทำงานเป็น reversible adiabatic หรือว่า isentropic process นะครับ ข้อแม้ของการวิเคราะห์ หากับประสิทธิภาพ isentropic เนี่ย คือตอนที่เราวิเคราะห์เนี่ยเราจะต้องสมมุติว่า ความดันกับอุณหภูมิขาเข้า กับความดันขาออกอ่ะเป็น ตัวเลขชุดเดียวกัน คือตอนที่เราวิเคราะห์พวกประสิทธิภาพ isentropic เนี่ยเราจะต้องวิเคราะห์สองครั้งเนี่ยเครื่องจักรอุดมคติครั้งหนึ่งเครื่องจักรจริงครั้งหนึ่ง สองครั้งเนี่ยคุณมีเงื่อนไขว่าความดันอุณหภูมิขาเข้าและความดันขาออกต้องเป็นเลขชุดเดียวกัน นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูตอนนี้มันเป็นตัวอย่างครับเดี๋ยวจะนึกออก Isentropic efficiency ใช้งานจริงไหมใช้งานจริงครับเพราะเวลาคุณไปอ่านสเปคของ คอมเพรสเซอร์หรือว่าคุณไปอ่านสเปคของกังหันไอน้ำอ่ะเขาจะบอกประสิทธิภาพ isentropic ประกบมาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าของจริงมันจะให้งานออกมาเท่าไหร่คุณต้องวิเคราะห์เรื่องนี้เป็น โอเคนะครับ แยกเป็น3กรณี turbine ก็ให้นึกถึงว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมี turbine อยู่2ลูกเว้ย อันนี้เป็นของอุดมคติอันนี้เป็นของจริงนะครับเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยเราจะต้องสมมุติว่า P เดี๋ยวนะผมวาดใหญ่ๆ P ขาเข้ากับ T ขาเข้าแล้วก็ P ขาออกเนี่ย เป็นชุดเดียวกัน นะครับ อุณหภูมิความดันขาเข้าความดันขาออกต้องเป็นชุดเดียวกัน นะครับ แต่ว่าตอนที่เราวิเคราะห์ turbine อุดมคติเนี่ยเราจะรู้คุณสมบัติค่าที่2ณทางออกเลยนะครับ คือทางออกกับทางเข้าอาจจะต้องมี entropy เท่ากัน โอเคนะครับเพราะฉะนั้นพอทางออกมี คุณสมบัติครบ2ค่าแล้วเนี่ย ค่าคุณสมบัติอื่นๆเราก็จะหาได้เช่น enthalpy เราก็จะหาได้ พอเรารู้ enthalpy ขาเข้าขาออกเราก็หางาน ที่ออกมาจากกังหันอุดมคติได้นะครับ ส่วนกังหันจริงก็เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลในโจทย์เอาว่าเฮ้ยไอ้ทางออกนี่สภาวะ คุณสมบัติตัวที่2เนี่ย โจทย์มันจะให้อะไรมานะครับเดี๋ยวต้องไปไล่หาเอาแล้วเดี๋ยวเราก็จะวิเคราะห์หางานจริงได้เหมือนกัน แล้วเราก็เอางานจริงกับงานอุดมคติมาเทียบกันนะครับแล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เราก็เรียกมันว่าประสิทธิภาพ isentropic ของ turbine ประเด็นคือโดยสามัญสำนึกครับโดย common sense เราอะ กังหันอุดมคติย่อมให้งานออกมามากกว่าใช่ไหม ถูกปะเพราะฉะนั้นเวลาเราเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องเอาตัวมากไปเป็นตัวหารข้างล่างนะประสิทธิภาพก็เลยจะได้ออกมาไม่เกิน 100% โอเคไหมงานจริงน้อยกว่างานอุดมคติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพก็จะไม่เกิน 100% โอเคไหม แต่ว่าเครื่องจักรในกลุ่มที่สองไม่ใช่นะครับเครื่องจักรในกลุ่มที่สองเนี่ย ปั๊มกับคอมเพรสเซอร์เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงอ่ะ หน้าตาปั๊มกับคอมเพรสเซอร์หน้าตามันจะเป็นยังไง เข้าใหญ่แต่ออกเล็กนึกออกไหมเพราะมันทำหน้าที่บีบอัดใช่ป่ะตอนที่บีบอัดปริมาตรจำเพาะก็ลดลงใช่ไหมเวลาเราวาดรูปเราก็จะวาดรูปให้เป็นเข้าใหญ่ออกเล็กนะครับ เหมือนกัน เวลาเราวิเคราะห์เนี่ยอันนี้สมมติเป็นอุดมคติอันนี้เป็นของจริงใช่ไหมขาเข้า กับขาออก P ความดันขาออกเนี่ยสามตัวนี้จะต้องเป็นชุดเดียวกันนะครับตอนที่เราวิเคราะห์ คอมเพรสเซอร์หรือว่าปั๊ม จริงเทียบกับอุดมคตินะครับ สามตัวนี้ต้องเป็นเลขชุดเดียวกัน สำหรับ ปั๊มหรือว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยเราจะต้องใส่งานเข้าไปนะครับ สภาวะทางออกเนี่ยเราจะรู้คุณสมบัติอีกตัวหนึ่งโดยอัตโนมัติเลยว่า entropy ขาเข้าขาออกต้องเท่ากันนะครับ ส่วนของจริงเนี่ยเดี๋ยวโจทย์มันจะให้ข้อมูลมาเดี๋ยวเราก็จะคำนวณได้ว่างานจริงเป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนที่เราคำนวณ สองอย่างนี้อุดมคติกับของจริงเนี่ยเราก็จะได้งานออกมาสองตัวนะครับงานอุดมคติกับงานจริง สำหรับปั๊มกับคอมเพรสเซอร์เนี่ย ตัวไหนจะใหญ่กว่ากันนะ ระหว่างงานจริงกับงานอุดมคติเนี่ยสำหรับปั๊มหรือคอมเพรสเซอร์ตัวไหนใหญ่กว่ากัน คิดโดยสามัญสำนึกทั่วๆไปเลยนะครับ ของจริงย่อมกินไฟมากกว่า อุดมคติใช่ป่ะ นึกออกไหม คิดแบบดื้อๆอย่างนี้เลยนะก็คือของจริงอ่ะ งานจริงที่ต้องป้อนเข้าเครื่องจักรอ่ะจะต้องมันย่อมมากกว่างานทางอุดมคติที่ต้องป้อนเข้าเครื่องจักรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับเครื่องจักรตระกูลนี้ คอมเพรสเซอร์กับปั๊มอ่ะสังเกตว่าประสิทธิภาพ isentropic จะไม่เหมือน turbine ใช่ป่ะเพราะมันเอางานอุดมคติขึ้นข้างบนแล้วก็เอางานจริงไว้ข้างล่าง เพื่อที่จะรักษา ภาษาฝรั่งเรียก convention นะรักษา ธรรมเนียมอ่ะรักษาธรรมเนียมว่าประสิทธิภาพจะต้องไม่เกิน 100% โอเคนะครับ ส่วน nozzle มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย คือ nozzle เนี่ยมันเป็นหัวฉีดใช่ป่ะพ่นความเร็วออกไปใช่ป่ะ สิ่งที่เราต้องการก็คือพลังงานจลน์ใช่ไหม ก็เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูประสิทธิภาพ isentropic ก็คือดูพลังงานจลน์เทียบกัน นะครับ ถ้าเป็นหัวฉีดจริงมันก็ย่อมให้พลังงานจลน์ น้อยกว่า พลังงานจลน์ถ้ามันเป็นอุดมคติใช่ป่ะเราก็เลยเอาพลังงานจลน์ อุดมคติเป็นตัวหารอยู่ข้างล่างเพื่อที่จะรักษาประสิทธิภาพไม่ให้เกิน 100% นะครับ เดี๋ยวไล่ทำโจทย์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเห็นภาพนะครับ โอเคนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น สี่เรื่องมีเรื่องอะไรบ้างนะมีรูปทั่วไปของ entropy ใช่ไหม รูปทั่วไปของสมการสมดุล entropy ใช่ไหมเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองคือเรื่องอะไรนะ เรื่องที่สองคือ งานของระบบเปิดใช่ไหมงานหาได้จาก integrate ลบ VdP ใช่ป่ะ เรื่องที่สามคือเรื่องหลักการเพิ่มขึ้นของ entropy ใช่ไหม กระบวนการจะเกิดขึ้นได้ จริงไม่ขัดกับกฎข้อที่สองคือการเปลี่ยนแปลง entropy สุทธิจะต้องเป็นบวกเท่านั้นใช่ป่ะ หรือ S gen จะต้องเป็นบวก นึกออกไหมส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องนี้ประสิทธิภาพ isentropic นะครับ